สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาถ่ายภาพ portrait ค่ะ ภาพ portrait นะคะที่เราจะมาถ่ายวันนี้ แบบของเราควรการถ่ายภาพ portrait แบบของเราควรจะชัดมีจุดเด่นนะคะค่ะสำหรับการเลือกฉากหลังในการถ่ายภาพ portrait นะคะเราไม่ควรเลือกฉากหลังที่มีความรกจนเกินไปค่ะ เมื่อฉากหลังรกนะคะและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราควรใช้เอฟเฟกต์โดยการเปิดรูรับแสงให้มากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะคะแดดกำลังแรงเลย เราใช้รูรับแสงที่กว้างนะคะเราควรจะใช้ speed shutter ที่สูงเพื่อไม่ให้แสงนั้นเข้ามาในภาพเรามากจนเกินไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองถ่ายภาพกันเลยนะคะโดยใช้โหมดของ AV ค่ะ
มีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุข ที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ อย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ ก็แค่ลมเท่านั้นเท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง